ทักทายสบายดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตาม อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศ เบียร์ช้างแล้วก็พร้อมด้วยภรรยา อยู่ที่บ้านเผ่าตองเหลืองเนาะ อยู่ตรงหน้านี่ เพราะว่าเบียร์ช้างแล้วก็ภรรยาแล้วก็บุญนำไปนอนอยู่ที่ตูบชาวบ้านเนาะ ที่เขาปลูกเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่นี่ ถ้าว่าสินอนกับเผ่าตองเหลือง พอดีมันบ่พอกันเนาะ แล้วก็เลยได้ไปนอนอยู่ที่เถียงไร่เถียงนาเขาเนาะ เพราะว่าผ่านมาพวกเฮามานี้มาเยี่ยมยามครอบครัวตองเหลือง ก็ได้นอนร่วมเขาเจ้าเนาะ แต่ว่ามาซุดนี้ก็มีหลายคนมาเนาะ สิให้พวกเขาไปก็สิบ่เป็น เฮาก็เลยได้ไปนอนอยู่ที่นั่น แล้วก็ได้ย่างมาเนาะ ภาพบรรยากาศคือแนวนี้แหละ ไปเบิ่ง มาซุดนี้นี่ มีหมาเด้เนาะ <laughs> เลี้ยงหมาสองโต โอ้ อันนี้ก็จะเป็นป่าไร่ที่บุญนำนำพาสาวตองเหลืองถาง จะเฮ็ดไร่อีกเนาะ อันนี้ภาพบรรยากาศ ประมาณ 6 โมงเช้านี่เนาะ นี่ มาบ่จื้อเนาะ โอ้ เขานึ่งข้าวแล้ว โอ้ย แม่เฒ่ามี สบายดี <laughs> แม่เฒ่ามีนุ่งเสื้อไหม โอ้ <laughs> กินข้าวแล้วหวะ แม่เฒ่ามีนึ่งข้าวแล้วหวะ แม่เฒ่ามี นึ่งแล้ว โอ้ โอ้ มีเฮ็ดน้ำหางลิ้นเด้ ผู้ใดเฮ็ดนั่นน่ะ ผู้ใดเฮ็ด นี่ บ่อนอาบน้ำหั่นนะ <laughs> โอ้โห หมดใหม่เนาะ เฮ็ดน้ำหางลิ้น โอ้ ซักผ้าเสื่อ โอ้ สบายดี
สบายดี
<laughs> พ่อบุญไทยเด้ พ่อบุญไทย เมือแล้ว โอ้ย ไปห้วยเมียงบ่ ไปห้วยเมียง พ่อบุญไทยไปห้วยเมียง ไปไส ไปเบิ่งงัว ນີ້ ອັນນີ້ມັນອີວາດເນາະ ເພິ່ນລ້າງໜ້າ. ໂອ້ ໄດ້ຊຸດທະຫານເດ້ເນາະ. <laughs> ໂອ້ ດີໃຈ. ຜູ້ໃດມາໃຫ້ຊຸດທະຫານ? ຜູ້ໃດມາໃຫ້?
ແກ້ວ.
ຮະ?
ແກ້ວ.
ແກ້ວ.
ເອີ.
ບໍ່ແມ່ນອີນຳເນາະ. <laughs> ອໍ ອັນນີ້ເຮັດຕູບໃໝ່. ແມ່ເຖົ້າບຸເສຍແລ້ວ ແລ້ວກໍແມ່ເຖົ້າແພັດກໍບໍ່ຢູ່ ແມ່ເຖົ້າແພັດໄປຢູ່ຫ້ວຍມຽງ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ເຖົ້າແພັດໄປຢູ່ຫ້ວຍມຽງຫວາ? ແມ່ເຖົ້າແພັດໄປຫ້ວຍມຽງ. ອີແພັດນະ ແພັດນະ ໄປພຸ້ນ.
ອີແພັດນະໄປພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ <laughs> ນີ້ກໍຊິມີແນວພັນມັນຕົ້ນ. ພໍ່ເຖົ້າຈັນກໍຄືເກົ່າດັ້ງເດີມ ມີແຕ່ນັ່ງກັບນອນ ມີແຕ່ນອນກັບນັ່ງ. ສະບາຍດີພໍ່ເຖົ້າຈັນ. ພໍ່ເຖົ້າຈັນ ກິນກາເຟແລ້ວບໍ່? ກິນກາເຟແລ້ວ. ໂອ້ <laughs> ເຄື່ອງບ່ອນນອນກໍບໍ່ກູ້ເລີຍ ປູໄວ້ 24 ຊົ່ວໂມງ. ຜ່ານມາເບຍຊ້າງກໍໄດ້ແນະນຳວິທີມ້ຽນມັດເຄື່ອງບ່ອນນອນ ແຕ່ກໍພວກເຂົາກໍຍັງເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຈະພະຍາຍາມເຮັດອີກ ເພື່ອໃຫ້ເຂົາລຶ້ງເຄີຍໃນການຈັດລະບຽບທີ່ນອນເນາະ ໃຫ້ມີລະບຽບຄວາມສະອາດ. ສະພາບແບບນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເບຍຊ້າງກໍ ໂອ້ຍ ຄິດຮອດ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີເວລາມາ ແລ້ວກະເຫັນສະພາບແລ້ວກະຄິດຮອດຕອນເດີນທາງມາຕະຫຼອດແຫຼະ. ນີ້ກໍວ່າອາກາດນີ້ເຢັນ ເບຍຊ້າງໃສ່ເສື້ອແຂນສັ້ນແລ້ວກໍຮູ້ສຶກວ່າ ໂອ້ຍ ເຢັນເນາະ ເຢັນຫຼາຍ. ນັ້ນແຫຼະ ນີ້ກິນເຂົ້າແລ້ວ ກິນເຂົ້າ ກິນປາປີ້ງຫັ້ນບໍ່? ປາປີ້ງບໍ່? ຕົ້ມ. ໂອ້ ຜູ້ໃດຕົ້ມ? ແມ່ເຖົ້າມີຫວາ? ເພິ່ນກິນເຂົ້າ. ສາລີໄປປູກມັນ. ສາລີໄປຫ້ວຍມຽງຫວາ? ບໍ່ແມ່ເຖົ້າມີ ສາລີໄປໃສ? ບໍ່ໄດ້ຍິນເນາະ.
โอ้ อีวาดเมียนเครื่องบ่อนนอนละ จะเอาไปไสหั่น เครื่อง เอาเมียนติ เออ มีระเบียบ ดี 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 <laughs> มีดอกไฟนะ โอ้ บุญนำบ่มาจักเทื่อเว้ย สิพาไปเบิ่งแม่เฒ่ามีเพิ่นสิเฮ็ดหยัง เมื่อวานนี้ได้เอาตัวปลามาเนาะ แม่เฒ่ามีสิเฮ็ดเมนู สิเฮ็ดหยังกินแม่เฒ่ามี ฮะ ตัวปลายังเหลือสองโต โอ้โห เขาต้มกินเมื่อคืนนี้ เขาต้มแล้วเขาห่อใส่ถุงยาง เขาไปห้วยเมียง ไปเบิ่งงัว ยังเหลือสองโต ปลาดุกประมาณ 3 โลนะบ่ ปลาดุก แกงกิน ปิ้งว่าแม่เฒ่ามี ต้ม สิต้ม โอ้ <laughs> มีแต่ต้มเนาะ บุญนำมาแล้ว ยัง ยัง น้องยง ยงกินข้าวแล้วหวะ ฮะ ได้ยินบ่พ่อว่าน่ะ ลูกกินข้าวแล้วหวะ บ่ ยง โอ้ นักเรียนนี่ <laughs> นักเรียนนี่อันบ่ตื่นโตเนาะ นักเรียน <laughs> นักเรียนนี่เฮ็ดหูเบาอยู่ นักเรียนนี่ แม่นบ่ <laughs> นายครูถามเฮ็ดแนวใด บ่ตอบนายครูเลย <laughs> นุ่งเสื้อตำรวจเด้ <laughs> เขาอายเนาะท่านผู้ชม ยังรู้สึกอายๆ เพราะว่าหลายเดือนแล้วบ่เห็นเบียร์ช้างกับภรรยามาแล้วก็อาย <laughs> แม่เฒ่ามีก็บ่อยากลมนำปานใด เพราะว่าบ่จื่อ บ่จื่อกัน สาวลีบ่อยู่ แล้วก็สาวติ๊กบ่อยู่ แล้วก็พ่อบุญไทยก็บ่อยู่แล้ว เมื่อคืนนี้ยังคบกันอยู่ แล้วก็มีอีคิงเนี่ยบ่ โอ้ อันนี้เบี้ยผัก เบี้ยกะหล่ำปีบ่นี่ แต่ว่าขาดแคลนน้ำเนาะ พวกเขาบ่หมั่นหด อันนี้ก็เป็นน้องจอมใจ น้องจอมเอาน้ำหด อันนี้จะเป็นหอมป้อม หอมชี บ่หมั่นหดน้ำมัน อยู่ใกล้บ้านนี่เลย เอา ท่านผู้ชม คลิปนี้เบียร์ช้างก็มาถ่ายสภาพบรรยากาศครอบครัวสาวตองเหลืองในยามเช้าเนาะ นี่แหละ เบียร์ช้างยังรอท่าบุญนำอยู่ บุญนำยังบ่ทันมา คาดว่าบุญนำอาจจะลมมือถือเนาะ แล้วคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ฝากติดตามคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย